เดี๋ยวต้องใจรีบไม่ต้องรีบร้อนลูก ครับยิง ไม่เข้าอีกแล้วโอ้โห นะครับเหนียวจริงๆครับกำลังประมูล นะครับเนินสำราญนะครับ
ไม่ พี่พ่อให้
อ้าวสนามนี้เป็นไงบ้างครับจิกลากับ
ให้พี่พี่แก้มก่อน
หนองลวก หนองลวกไม่เข้าไปแล้วคนแรกใช่ไหมครับเอา นะครับ ปีนี้นะครับจิกลาดเขาต้องการแชมป์ครับปีนี้
ใส่แว่นหน่อยใช้ตา
มาดูคนที่ เนินสำราญยิงมาสำราญก็ยิงไม่เข้าอีกนะครับเอา ครับ แม่ยื้อเอาอีกแล้วครับ โอ้นี่นะครับเอาเปลี่ยนบ้างครับเปลี่ยนบ้างครับถ้าเบอร์คนนี้ยิงเข้านะครับนะครับเสียยูรถเกี่ยวนะครับมอบให้หนึ่งร้อยบาทครับถ้ายิงเข้านะครับ ไททูนนะครับไม่ได้ยิงไม่เข้าสักทีนะครับยังยืนยิงไป ไม่เข้าเหมือนกันครับโอ้โห นะครับโอ้โห
ยังไงก็ยิงเข้าอยู่แล้วครับ
เอานะครับมีอะไรครับ ฟังเสียงนกหวีดครับจิกลาดนะครับไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆนะครับจิกลาดคนที่หนึ่งนะครับ เป็นไงครับ
โอ้ดีใจไปแล้วเมื่อกี้
เอาจิกลาดนะครับ เล็งแล้วยิงไม่เข้าเหมือนกันนะครับเอานะครับ เอานะครับเอาแล้วเนินสำราญได้เปรียบแล้วนะครับ เนินสำราญได้เปรียบเนินสำราญยิงเข้าไปแล้วนะครับโอ้โห เอายั่งยืนนะครับถ้ายิงไม่เข้านะครับ นะครับ ตกรอบเลยนะครับยั่งยืนนะครับ โอ้โหยั่งยืนนี่ผู้อัดฉีดนี่หลายคนเลยนะครับถ้ายิงเข้านี่โอ้ เอาคนที่คนสุดท้ายยังยืนเลี้ยงครับยิงไม่เข้าครับโอ้โห ผลปรากฏว่า เนินสำราญนะครับเข้า ในรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับโอ้โหนะครับจ้าง
ผมถ่ายให้พี่แทนหน่อย พี่จะไปแข่งบอลแล้ว
เรา อ้าวมาดูครับสนามนี้หนองลวกเอาหนองลวกก็ยิงเหมือนกันเข้าไปแล้วนะครับ
แม่งเอ้ยลูก
จิกลาด ยังไงครับ อ้าวจิกลาดนะครับ
สู้สู้เตะแรงแรง
อ้าวจิกลาดทั้งสนามสองครับจิกลาดกับ
เจอ
สิริแก้วครับไปวอร์มได้เลยนะครับ เอามาดูจุดโทษนะครับ คนที่สองของจิกลาดนะครับ จะเข้าหรือไม่เข้านะครับ จิกลาดแล้ว ยิง เอ้าออกไปแล้วครับไม่เข้าครับจิกลาดก็ยิงไม่เข้านะครับอ้าวหนองลวก นะครับถ้ายิงเข้าชนะนะครับหนองลวกนะครับคนที่สามของหนองลวกถ้ายิงเข้าชนะเลย คนที่สามหนองลวกบอลมาตั้งนะครับ เอาคนที่สามน้องลวกครับยิงยิงไม่เข้าเหมือนกันครับโอ้จิกลาดนะครับนะยังมีลุ้นยังมีลุ้นยังมีลุ้นจิกลาดเรายังมีลุ้นเอาคนที่สามจิกลาด ถ้ายิงไม่เข้าก็ กลับบ้านพร้อมยั่งยืนครับผม
อะไรถ่ายรูป
นะครับคนที่สามนะครับของจิกลาด ตั้งบอลแล้วยิงเพื่อตีเสมอ พร้อมนะครับกรรมการให้ สัญญาณ ยิงจวบ ไม่เข้าเหมือนกันครับโอ้ ผลปรากฏว่าครับ น้องลวกนะครับ ผ่านเข้ารอบนะครับ เข้ารอบสี่ทีมนะครับฟุตบอลประถมหญิงนะครับ อ้าวนะครับอ้าว จิกลาดเราพลาดท่าไปของหนองลวกแล้วเรามาดูของผู้ชายต่อครับจิกลาดมานะครับ อ้าวจิกลาดต้องมาแก้แค้นแล้วนะครับนี่ครับเบอร์สิบนะครับโอ้โห ตัวจี๊ดนะครับ